ตรงนี้นะคะ เริ่มจากการตัดเส้นหวายเราจะใช้หวายเส้นเล็กสีขาว ความยาวก็ คือแล้วแต่ถนัดนะคะ เอาตามที่เราทำถนัด มันจะสามารถ ต่อได้ ตัดด้านหนึ่งเป็น ตัดแหลมๆนะคะ สอดเข้าไป ช่องแรกที่เราทำไว้แบบนี้แล้วนะคะ เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ ไว้ให้เก็บส้นตรงนี้นะคะ เราจะต้องจับเส้นหวายให้เป็นแนวเดียวกัน ห้ามบิด คือไม่ให้เส้นหวายบิด ช่องต่อไปสอดช่องที่4นะคะ ถ้าเกิดว่าสอดยากเราต้องใช้เหล็กแหลมในการ ช่วย ทิ่มเหล็กแหลมลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยสอด ดึงให้แน่นพอสมควรนะคะ แล้วก็พับตรงนี้ นับถอยหลังช่องที่2ค่ะ อันนี้ก็สอดในช่องถัดไปนะคะ เมื่อกี้เราสอดช่องนี้ ต่อไปเราก็สอดช่องนี้นะคะ ใช้เหล็กแหลมในการช่วย ถ้าเกิดว่ามัน ถ้าเราดึงแน่นแล้วมันสอดยากนะคะ ระวังอย่าให้เส้นหวายบิด เว้นช่องนี้ไว้นะคะ คือนับกลับหลัง 1 2 สอดช่องที่2นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน สุดเลยค่ะ ที่เรา สอดหวายสีขาวไว้ ทำไปจนสุด วิธีการต่อเชือกถ้าเชือกไม่พอนะคะ คืออาจจะเหลืออีกนิดนึง แต่ คือเชือกเราหมดแล้ว แล้วก็ตัดมาเส้นใหม่มานะคะ แล้วก็ทำการต่อ สานต่ออีกนิดนึงค่ะ นะคะ เอาแค่นี้พอค่ะ แล้วก็ตัด เหลือไว้นิดนึงนะคะ เพื่อจะได้เก็บปลาย แล้วก็สอดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็นำเชือกอีกเส้นหนึ่งที่เราตัดมาเพิ่ม สอดเข้าไปนะคะ ในช่องนี้ เมื่อกี้เราถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็นับถอยหลังสองช่อง 1 2 เหมือนเดิมค่ะ สอดลงไปในช่องนี้ เหลือปลายไว้นิดนึง พับไปค่ะ ก็สอดช่องถัดไป ทำเหมือนเดิมนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงาม มันก็จะไม่เห็นรอยต่อนะคะ อย่าให้เส้นหวายบิดนะคะ เราต้องจับไปแนวเดียวกัน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนสุดเลยนะคะ จนครบทุกช่องที่เราใส่เส้นหวายไว้นะคะ คือเราต้องทำไปดึงไปเพื่อไม่ให้มันหลวมนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ดึงให้แน่นอย่างเงี้ย ถ้าหลวมแล้วมันจะไม่สวย ช่องสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ ต่อไปจะเป็นการ เก็บปลายเชือกนะคะ พอถึงสุดแล้วเราก็จะ ครบทุกช่องแล้วเราก็จะทำการ เก็บ ปลายเชือก ก็ทำการสอดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรง มันไม่อยู่ตรงกลาง เราก็ทำการดัดได้นะคะ ดัดให้อยู่ตรงกลางสวยงามค่ะ จะได้ไม่เอียงนะคะ อันนี้เราก็ ตัดเชือกให้เหลือนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะทำการสอดเก็บ สอดเข้าไปเลยนะคะ ค่อยๆสอดค่ะ สอดเข้าไปให้ลึกๆ มันจะได้แน่นนะคะ คือให้ไปโผล่ ให้เส้นหวายไปโผล่ช่องใดช่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ให้เส้นหวายที่เราสอดเก็บ เข้าไป โผล่ขึ้นมา แบบนี้แล้วก็ เราก็ดึงให้แน่นนะคะ เราดึงให้แน่น แล้วเราก็ทำการตัด ออกเลยค่ะ ก็จะไม่เห็นปลายเชือกแล้วค่ะ ถ้าสันปลาช่อนเอียงนะคะมันไม่อยู่ตรงกลางของหูจับเราก็ทำการดัด